เขากล้าให้อะเราไม่กล้าให้หรอกจ้า เยอะแยะเลยเยอะแยะเลยอู้มารุมกันใหญ่เลยมารุมกันใหญ่เลย ทั้งนกทั้งเป็ดทั้งหงส์เลยทีนี้ อร่อยกันใหญ่เลย กินกันใหญ่เลยค่ะ ตัวนี้ก็อร่อย